เอาเลยแกทกนั่ง เอามาคารีวิว
คารีวิวคารีวิว
เอามาคารีวิวตัวนั้น ปลาสองหน้านะ
ปลาทองหน้า
คบไม่ได้
ก็ไม่ได้นะ
ปลาสองมาเดี๋ยวว่าอย่างดีกว่าคุณสองหน้า
บัน
ไอ้นู้นแกโลก โหดเฉยๆนะทำนำไม่โอ้ยเห็นแม่ไม่ได้แต่งตา
ร้อยนะ ดอกยาปลาสด ถ้าปลาพงพรืดพน
เจ้าปลาบอ
เอาปลาพงสดปลาจริงนะดูจะพนเฟ้
เอาไว้เซ็ตเลยเอาไว้เซ็ตเลย
เสร็จเละเสร็จเละ
เอาไว้เซ็ตเลยเอาไว้ได้เลย โลก ถึงนั่งบาต่ำเพื่อถุง
ถุม
มันตากินไม่ได้อยู่
นะได้แต่คนตากันเพื่อ
ใครมานั่งตากอยู่แล้วเอาโลก
นั่นแหละนะ มันแต่มันหกมันทอดปลาแต่ทอดหลกใหญ่ตายเลย
ตื่นแต่ไม่ทายมันโป่งโก้นกันนั่นโลกไง
พอดีนะ <laughs> คือคุณได้นะ
1 นาทีพอดีปลาสีเออเอาไม่มีแรงเลยนี่จ้า
ใช่ใช่ โอ้แรกลุยไปแต่ปลามันติด
นี่แหละนั่งที่
นะ
อันตรถดเดี๋ยวคนนั่งเหมือนเขาไปทำไอ้นู่นกันไหมเรา
เอ้กูถูกเอากูตัดแต่นั่งด้วยนี่
ไม่นั่งมาทีเขาไปทำ ถอดกรอบไม่เนอะเขานั่งปลานี่ปลาพงเหรอ
ไอ้นวลนั่งไปซี่เลยนั่งไปซี่เลย